สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้าสู่ Mega We Care Podcast ครับ ช่องเสียงแห่งสุขภาพที่จะทำให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรง และสุขภาพดีได้ด้วยตัวเองภายใต้คอนเซปต์ Good Health by Yourself นะครับ กลับมาเจอกันบน สาม แพลตฟอร์มที่เป็น Official ของ Mega We Care นั่นคือ Facebook YouTube และก็ ไลน์ Official นะครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยู่กับผมครับ โอตวัชระบุรณบุตรครับ podcaster ของ Mega We Care ครับ และกูรูสุขภาพประจำรายการเภสัชกรปุ้ยณัชชาพรตั้งเสงี่ยมวิสัย สวัสดีครับปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการครับ
ใช่เหรอคะพี่โอ๊ต
ใช่จริงๆมีนาคมเนี่ย
คืออากาศมันค่อนข้างแปรปรวน
จริงๆมีนาคมเนี่ยถือว่าเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้ว
ค่ะ
นะครับ มันก็อย่างที่บอกว่าจริงๆอะอากาศในบ้านเราเนี่ย
ร้อนมาตลอดแล้ว
ไม่ว่าไม่ว่าจะฤดูไหนมันก็จะมีความร้อนแทรกซึมเข้ามาหน้าฝนก็มีความร้อนนะครับหน้าหนาวบอกจะบอกจะหนาว
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ร้อน
ก็ยังไม่หนาว
แถมฝนเพิ่มให้ด้วย
ถูกต้องนะครับ แล้วเข้าสู่หน้าร้อนครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม สิ่งที่เราอยากจะมาเตือนผ่านเรื่องราวของสุขภาพ มีอยู่เรื่องเดียวครับ นั่นก็คือเรื่องของ
เรื่องที่
ท้องเสีย
อ๋อเป็นเรื่องของสัมพันธ์กับแทบจะแบบ
อ่า
ทุกอย่างที่เอาเข้าปาก
ถูกต้องนะครับแล้ว
จริงๆแล้วเป็นเรื่องสนุกสนานของคนใน
<laughs> สนุกยังไง
ช่วง ฤดูร้อน
คือจริงๆอ่ะคือหน้าร้อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นจะว่าไปแล้วมันก็เหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเหมือนกัน
ใช่ เป็นช่วงเวลาที่สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่เหมาะมากที่ควรจะเที่ยว
ครับ เป็นไฮซีซั่นด้วย
ใช่ ไปเที่ยวท้องทะเลหน้าหนาวก็จะแบบว่าเล่นน้ำลำบากหน้าฝนก็เดี๋ยวฝนตกเล่นน้ำไม่ได้
อ่า ใช่นะ แล้วก็ช่วงฤดูร้อนเนี่ย โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ในเดือนหน้าเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีวันหยุดค่อนข้างเยอะ
ใช่
นะครับ มันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานนี่แหละ แต่ไอความสนุกสนานเนี่ย เมื่อเราเดินทางไปท่องเที่ยว ผมเชื่อว่าหลายๆคนเจอกับปัญหาเรื่องของอาการท้องเสีย
อ่าแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหงุดหงิดจังเลยอะระหว่างการเดินทาง
คือหมคือ คือเขาเรียกว่าเซ็งไปเลยอะ ความสนุกมันจะหมด มันจะเซ็ง มันจะแบบ
ใช่ใช่ค่ะแล้วถ้าเราเป็นกันทั้งทุกคนในทริป
อ่ะฮะ
ซึ่งเคยนะคะเคยมีประสบการณ์นี้คือไปเที่ยวกับเพื่อนๆสิบคน
อืม
ท้องเสียตลอดทางเจ็ดในสิบ
โอ้โห
แวะทุกปั๊มน้ำมันค่ะ
ไม่คือ
<laughs> อันนี้คือตรวจงาน
มัน พูดต้องพูดตรงนี้ก่อนว่ามันไม่ใช่โรคติดต่อนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมันไม่ใช่โรคติดต่อ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่ามันสามารถเป็นพร้อมๆกันได้
เพราะว่ามันมาจากอาหารที่เรารับประทานคล้ายๆกัน
หลายๆคน ถูกต้อง ครับผมอ่ะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของโรคท้องเสียครับ
นะคะ ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า เอ้ย ถ้าเราเดินทางท่องเที่ยวเราไปรับประทานอาหารต่างถิ่นจะต้องท้องเสียเสมอไปไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าในช่วงที่เราเที่ยวเยอะอ่ะมันเป็นฤดูกาลที่อากาศค่อนข้างร้อนเชื้อโรคเติบโตได้ง่าย
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ลักษณะอาหารหลายๆอย่างที่เราไปรับประทานเนี่ยคือแปลกที่
ครับ
เราก็อาจจะไปเจอเชื้อโรคที่เราไม่คุ้นเคย ต้องใช้คำนี้เนาะ
อ่า อือฮึ
แล้วก็เกิดอาการท้องเสียเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็จะถามอย่างไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะ
ครับ
อาการท้องเสียเนี่ยมันคือเกิดจากเชื้อโรค หรือว่าเกิดจากสารพิษ
อือฮึ ครับ
หรือว่าเพราะแค่อาหารแปลกถิ่นแล้วก็จะท้องเสีย
อืม
แล้วรักษายังไง
อือฮึ
ทำยังไงหรือป้องกันได้ไหม
ป้องกันได้
นะคะ
มันเรื่องท้องเสียเนี่ยมันป้องกันได้อยู่แล้วนะครับ
อ่า มันก็จะมี
เพียงแต่ว่า
จริงๆคือการ
มันต้องไม่อยากให้เกิดอะ
อ่า ใช่
ถูกไหมมันต้องไม่ให้ต้องมันต้องไม่ให้เกิดก่อนนะฮะแต่มันก็เป็นน่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไอ้ฤดูกาลต่างๆเนี่ย เชื้อโรคมันก็เจริญเติบโตได้ดีในทุกช่วงฤดูกาลเลยนะ
เป็นปกติเป็นปกติ แต่ว่าอากาศที่ร้อนแล้วก็เมืองไทย โดยเฉพาะยิ่งเมืองไทยคือชื้นด้วย
อ่า
เชื้อโรคก็จะเติบโตได้
แบคทีเรียอะไรนี้ใช่ไหม
ง่าย แล้วก็เร็วกว่าปกติ
อ่า
อ่า ใช่ค่ะส่วนใหญ่
อย่างหน้าหนาวก็ไวรัส
อ่าใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมอือฮึ
ซึ่งถามว่าป้องกันยังไงล่ะ บางทีนะคะ
อ่าฮะ
หลักๆเลยพอบอกว่าอาการท้องเสียสัมพันธ์กับอาหารที่รับประทาน
ครับ
ขอเลยค่ะ อาหารขอให้สุก ปรุงสุก แล้วก็ไม่ได้ปรุงสุกไว้ตั้งแต่เช้าแล้วกินตอนเย็นเนาะ
อือฮึอือฮึ
คือต้องปรุงสุกแล้วใหม่
อือฮึ
ที่สำคัญก่อนที่จะหยิบอาหารไม่ว่าจะปรุงสุกแล้วใหม่อันนั้นคือเข้าปากต้องล้างมือ
ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าวิถีชีวิตเราเปลี่ยนเนาะ เราคุ้นเคยกับการล้างมือทำความสะอาดและรักษาความสะอาดได้ดี
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเน้นเพิ่มขึ้นในการเที่ยวเตร่ในการรับประทานอาหาร
ครับ
ในสถานที่นอกบ้าน
อือฮึ
เพิ่มอีกสักครั้งคือการทำความสะอาดมือให้ครบทุกคนเลยค่ะ ในเขาเรียกว่าในในโต๊ะอาหารเดียวกัน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นข้อที่สำคัญหนึ่งอย่างหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราลดความเสี่ยงในการเจอเชื้อโรคได้นะคะ
อือฮึ ตอนนี้ผมล้างมือซะจนเส้นเส้นลายมือจะหายหมดแล้วอะ
ไม่มีทาง
พอไม่ทักไม่
ผิวหนังคนเรายังไงมันก็จะบอกว่าเป็นปกตินะคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
อันนี้ต้องบอกว่าอย่าพยายามหาเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่าฮะ
ข้อโต้แย้ง
ครับ
ในการที่จะไม่
จริงๆล้าง
ไม่รักษาความสะอาด
ล้างจนเส้นวาสนาหายหมดแล้วอะตอนเนี้ย
มันอาจจะมีเส้นใหม่เกิดขึ้นค่ะ
<laughs> นะครับ
สมบัติใหม่อะไรเงี้ยเกิดขึ้น
อืม
แล้วเชื่อไหมว่ามันมีเมนูนะคะเมนูอาหารที่เขาพบว่าเก็บข้อมูลแล้วว่ามีปัญหาท้องเสียทีไรไปโรงพยาบาลอ่ะกินอะไรมาอันเนี้ย
นะฮะ ครับ อ่าฮะอ๋อมีเขามีจดสถิติไว้โอเค
ในทางการแพทย์ ใช่ในทางการแพทย์เขาจดสถิติไว้มาเบอร์หนึ่งเลยให้ทายค่ะอาหารอะไรคะ
ครับ มันก็ต้องเป็นอาหารที่แบบรสจัดๆอะยำ
ใช่ใช่ทีแรกปุ้ยนึกว่าแบบส้มตำมาแรงอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
อ่า ไม่ใช่อันดับหนึ่งส้มตำ
ไม่ไม่ใช่
อ่า
ก็อยู่ในกลุ่มคล้ายๆยำลาบ
อ่าฮะโอ้โห
มันเป็นอาหารที่ครึ่งประเทศแนะนิยมรับประทานลาบที่ไม่สุก
อืม อืมโอเคเข้าใจ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอสถิติของคนที่มีปัญหาท้องเสียจาก อาหารกลุ่มยำหรือว่าลาบที่เป็นของดิบ
ลาบก้อยซกเล็กอะไรที่เขาเรียกกันอ่ะอ่าโอเค
อะไรอย่างนั้นใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นของดิบเนาะ
ครับ
ก็จะมีความเสี่ยง แล้วเหนือจากนั้นก็คือยำสิ่งที่ยังมีชีวิตอยู่
ยำกุ้งเต้น
และในสถิเออในสถิตินั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่มีชีวิตจริงๆตอนเด็กๆเราจำได้ตอนที่เราดูเมนูนี้อะค่ะ
อ่า
ในร้านอาหารที่เขาเสิร์ฟกัน
อ่าฮะ
เฮ้ย มันกระโดดได้
อ่า
ก็เข้าใจว่ามันเป็นเทคนิคการปรุง
อ่าอ่าฮะ
พี่โอ๊ตเคยรับประทานไหมคะโอ้
เคยครับ <chuckles> เคยเมื่อก่อนผมไม่เคยเลยนะแต่รู้สึกว่าเอออยากจะลองรับประทานดูสักครั้งหนึ่งไอ้กุ้งเต้นเนี่ยเออผมก็
ค่ะ ค่ะ
ถามว่ามันอร่อยไหมมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะจะว่าไปแล้วเนี่ยแต่ก็อย่างที่ปุ้ยบอกไปว่ามันก็ติดอันดับนะฮะท็อป
ค่ะ อือฮึ ใช่
สิบ ของอาหารที่ทำให้คนท้องเสียอยู่เหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็อย่า อย่าต้องให้เต้นมาก
อ่าฮะ
เอาสุกๆหน่อยได้ไหมสมมุตินะคะ
อ่า
ก็อันนี้เป็นหนึ่งในสถิติเนาะ แล้วก็
ครับ
ยำหอยแครง ยำอาหารทะเลทุกชนิด
อ๋อโอเคเข้าใจ
คือเป็นหนึ่งในสามเลยของอาหารฮิตที่แบบพบปัญหาท้องเสีย
อ่าฮะ ครับ
รองลงมาอันนี้เป็นอาหารที่บอกเลยว่า ชอบมาก
อือฮึ
ข้าวผัดปู แต่ข้าวผัดปูกลุ่มที่เขาพบสาเหตุของการท้องเสียก็คือ
อืม ครับ
เนื้อปูนั้นไม่ได้ ผัดลงไปกับข้าวอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นประเภทที่ข้าวผัดปูอ๋อเอาข้าวปูเอาเนื้อปูมาแปะเอาไว้ให้รับประทานเพิ่ม
วางแปะไว้ใช่ไหม อ่าฮะ อืม
ลักษณะเนี้ยปูอันนั้นมันไม่ได้ผ่านกระบวนการใช่นะคะ
ไม่สุกไง โอเคเข้าใจ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่พบว่าท้องเสีย แล้วก็
ครับ
อาหารหรือขนมทุกชนิดที่มีกะทิ
อ๋ออันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
เป็นส่วนประกอบ
กะทิเนี่ยเสียง่าย
คือลำพังไม่ใช่แค่รับประทานเนาะ แค่ทำใส่ถ้วยตั้งไว้เฉยๆแล้วก็แค่เราไม่เราเพิกเฉยมันนะไม่สนใจมันนะ
อ่าใช่ถูก อือฮึ
เหมือนมันเล่นตัวค่ะ บูดซะงั้นน่ะ
อ่าใช่แล้วก็หน้าร้อนเนี่ยนะ
ตั้งไว้เฉยๆก็บูดเลย
หน้าร้อนเนี่ยอ่าเขาอะไรข้าวเหนียวมะม่วง
อืม ค่ะ
ที่มีถ้ามีอ่ากะทิ
อ่ะต้องราด
บางคนเนี่ย บางคนราดหรือบางคนจะตักจิ้ม
ใช่ ใช่ แล้วที่สำคัญเชื่อไหม คุณผู้ชายกว่าครึ่งที่รู้จัก
อืม
ไม่รู้หรอกว่าอาหารบูดรสชาติเป็นยังไงแล้วมันแตก
อ่าก็กินไป ก็กินเข้าไป
ถูกต้อง แล้วคือมันต่างจากอาหารรสชาติปกติไหม
นะฮะ ครับ
คือเทลงไปแล้วเขาก็ไม่ไม่รู้ว่า อ้าว มันเสียหรอกหรือ
อือฮึอือฮึ
สุดยอดแล้ว อันนี้ก็คือ
คือ คือถ้าถ้าบูดเขาเรียกว่าอะไรถ้าบูดในระยะเริ่มต้น
ค่ะ
อาจจะยังไม่รู้แต่ถ้าสมมุติบูดในระยะระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับกลิ่นมันอาจ
สุดท้าย เจอกันอีกทีที่ห้องน้ำ
กลิ่นมันอาจจะออกมานะอันนั้นเนี่ยคงจะทราบ
ใช่แต่ถ้าในกรณีที่คุณผู้ชายหรืออันนี้ต้องเฝ้าระวังนะคะ เด็กอะ
อ่าใช่ใช่เด็กก็ไม่รู้ก็หยิบเข้าปากใช่
เด็กๆคือไม่รู้เลยทานแน่ๆ
อืม
เคยเจอคุณแม่ทั้งหลายก็บ่นว่าลูกดื่มนมบูด หรือว่าอาหารกะทิขนมบูดอ่ะอืมอันนี้น่าสงสารมากน้องไม่รู้
อืม อืม ครับผม
นะคะ อันนี้คุณแม่ต้องเฝ้าระวัง
อ่าฮะ
นอกเหนือจากนั้นเมนูขนมจีน
อ๋ออันนี้ก็ของหมักของดอง
ใช่คือ
อืมเส้นหมัก
บางทีเราไม่รู้อ่ะความแตกต่างของเส้นมันหมักหรือมันไม่หมักอะค่ะ
อืม บางทีกลิ่นมันใกล้เคียงกันนะอย่างที่บอกอะถ้าถ้าบูดในระยะเริ่มต้นเนี่ย
ใช่ แล้วก็บางครั้งเนี่ยไม่ใช่แค่มันบูดนะคะ บางทีมันไม่บูดนะ แต่ว่าเป็นขนมจีนด้วยกรรมวิธี
ที่ไม่สะอาดเงี้ยเหรอ
การทำที่มันมันไม่ใช่แบบ เคยไหมอ่ะขนมจีนภาคใต้ก็จะเป็นแบบหนึ่ง
อา
ขนมจีนภาคกลางก็จะเป็นแบบหนึ่งคนภาคกลางเมื่อเมื่อไปรับประทานขนมจีนที่ภาคใต้
อือฮึ อาจจะไม่คุ้นชิน
ก็ท้องเสียค่ะ
อ๋อ โอเค
นะคะเพราะกระบวนการผลิตไม่เหมือนกัน
อะฮะๆ
นะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งแล้วก็เจอในข้าวมันไก่
อือฮึ
ข้าวมันไก่อันนี้ถ้าสมมติฐานตัวเองนะคะคิดว่ามาจากเขียง
ด้วย หนึ่งแล้วผมรู้สึกว่า
อือฮึ
อีกอย่างหนึ่งที่มันมีโอกาสที่จะทำให้ข้าวมันไก่บูดเสียได้ ก็คือเรื่องของมันไก่นั่นแหละ
เหรอคะ
ข้าวอะ มัน ข้าวมัน คือมันไปคลุกกับมันไก่นั่นแหละ แล้วก็อาจจะทิ้งไว้นาน
อ่าฮะ ก็เป็นไปได้
และอะไรทำนองนี้มากกว่า
และที่สำคัญข้าวมันไก่เนี่ยเป็นอาหารที่ต้องมีมือเป็นส่วนประกอบ
อะฮะ
ในการที่จะหยิบจับเนื้อไก่มาหั่น
ครับ
และตบแล้วบี้ให้แบน
อาๆ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็โปะลงไปบนข้าวอันนี้ก็คือมือเป็นอย่างหนึ่งที่จะนำมาซึ่งเชื้อโรค
ครับ โอ้โฮ พูดถึงบี้ให้แบนนี่บางร้านเนี่ย ผมนึกว่าผม
บางจนเพื่อความสะดวกในการกลืน
ผมนึกว่าผมกินโมโมพาราไดซ์อะ
อันนี้ช่วยให้เคี้ยวกลืนได้ง่ายขึ้นแต่อันนี้คือต้องบอกว่าเพราะฉะนั้นลักษณะอาหารในช่วงฤดูร้อน
<chuckles> อะฮะๆ ครับ
ต้องลองสังเกตตัวเองดูค่ะว่าชอบทานเมนูที่แบบหยิบจับด้วยมือเปล่าไหมอันนี้ก็อาจต้องหลีกเลี่ยง
ครับ อือฮึ
นะคะแล้วก็ส้มตำก็อยู่ใน list
ครับ
อยู่ใน list แต่ว่าไม่ใช่อันดับแรกๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญอันเนี้ยไม่มั่นใจว่าเพราะอะไรแต่ว่าอยู่ในสลัดผักค่ะ
อะฮะ ผมว่าอาจจะเป็นพวกสารปนเปื้อนอะ
ก็เป็นไปได้
ที่มา ที่มาจาก
สำคัญเลยอะค่ะ
เขาเรียกอะไร ส
ผักไม่ได้ล้าง
เออไม่ได้ล้าง ใช่ใช่ๆ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็คือเชื้อโรคเนี่ยมาเต็ม
ๆ ครับผม
ซึ่งบางคนบอกว่าผักการล้างผักแล้วมันทำให้ผักไม่สวยร้านอาหารหลายร้านไม่ล้างผักให้เรา
โอ้โฮไม่ เดี๋ยวนี้คง คง คงต้องล้างแล้วล่ะ
อันนี้ไม่มั่นใจ
อา
และอย่างสุดท้ายนะคะ
ครับ
น้ำแข็งที่แบบผลิตได้ไม่ค่อยดีอ่ะ
อื้อฮือ
อันเนี้ยเคยเห็นไหมโรงงาน
เคยครับ
นะคะโรงงานผลิตน้ำแข็งซึ่งเป็นสาธารณะมีให้เราดูอยู่ทุกหย่อมหญ้า
<chuckles> เออ คือเป็นข่าวบนสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย ถูกแชร์ฟีดมาเยอะมากว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเห็น
ใช่แล้วก็คือต้องบอกว่าอ้าวสมัยก่อนกินไม่เห็นเป็นทำไมเดี๋ยวนี้เป็น
อือฮึ เมื่อก่อนก็เป็น <chuckles>
เพียงแต่ว่าสมัยก่อนมันไม่ได้มีข่าวเยอะแล้วก็
อืมใช่
เวลาอาการท้องเสียเป็นมากเป็นน้อยเนาะมันก็จะรู้ไม่เท่ากันแต่ว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามลองดูแหล่งของร้านอาหารหรือผลิตน้ำแข็งแช่ตู้เย็นทานเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อะฮะ ครับ ที่มันถูกหลักอนามัยสักนิดหนึ่ง
ค่ะก็จะช่วยลดปัญหาท้องเสียป้องกันความหงุดหงิดระหว่างการไปเที่ยวเล่นของเราได้
นะครับ อา คุณผู้ฟังคุณผู้ชม ย้อนไปเมื่อสัก เดือนสอง เดือนที่ผ่านมา ได้ยินเมนูเมนูหนึ่งไหมถามปุ้ยด้วย
ค่ะ อะไรเอ่ย
เป็นที่ฮือฮาและฮิตมากบนสื่อสังคมออนไลน์ หมึกช็อต
อันนี้ตัวใครตัวมันนะคะ
โอ้โฮ คืออันนี้ผมรับสารภาพตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
ผมอยากลองกินมาก
เอาอยากลองนี่คือเพราะมันยังมีชีวิต
ผมรู้สึกว่ามันคง ไม่ คือผมไม่ได้ผมผมไม่ได้มองเออผมรู้สึกว่า
หรือเพราะน้ำจิ้มเขาอร่อยไหม
เออ มันจะ รสชาติมันจะอร่อย มันจะหวานอะไรขนาดไหนไง
อย่างนี้ไหมเดี๋ยวเราไปหาหาน้ำจิ้มมาให้
ใช่ไหม เห็นไหม เคยเห็นไหมที่เขาเอาหัวปลาหมึกจุ่มลงไป
เห็นค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็กัดเข้าไปเลย แล้วก็หมึกมันก็ไหลออกมา อะไรเงี้ย
โหดร้าย
ซึ่ง แต่ <tsk> ผมก็รู้สึกว่า เออ มัน รสชาติมันจะเป็นไงด้วย หนึ่ง นะ ส่วนอีก
ค่ะ
อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่า เฮ้ยกินเข้าไปอ่ะสงสารสงสารอยู่แล้วล่ะแต่กินเข้าไปเนี่ย
สงสาร
มันจะไปทำอะไรในปฏิกิริยากับท้องเราหรือเปล่าเพราะในเมื่อมันของมันไม่ของมันไม่ได้ถูกปรุงสุกอ่ามันสด
ค่ะ สดไงสดจริงจังสดแบบยังดิ้นดิ้นอยู่อย่างเงี้ย
ด้วยแล้ว อ่าแล้วในนั้นเนี่ยเขาก็พบพยาธิด้วยนะ
นั่นน่ะสิแล้วก็คือพี่โอ๊ตบอกว่าอันนี้คือข่าวเมื่อเดือนสองเดือนข่าวก่อนหน้าพี่โอ๊ตที่จะรับประทานปลาหมึกจำได้ไหมคะที่มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเจอพยาธิเอ่อวิ่งอยู่ในลูกตา
อ่า อืม อืมอืม
นั่นก็จาก
จากการกินของสุกๆดิบๆเหมือนกัน
เนื้อปลาของดิบใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีความสนุกรออยู่หลังการรับประทานอาหารดิบนะคะไม่เห็นด้วยอย่างแรงนะคะไม่ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะก็ไม่รับประทานค่ะ
อืม แล้ว แล้วแซลมอนของผมนี่จะเป็นยังไงเนี่ยผมนี่ทานได้เป็นฟาร์มเลยนะ
ก็ถ้าไม่ชอบทำสุกใช่ไหมคะ
อ่า
ก็ต้องเลือกจริงๆต้องเลือกแหล่งหรือว่าร้านที่มีคุณภาพแล้วก็รับรอง
อืม
ในเรื่องของมาตรฐานแล้วก็ความสะอาด
อืม
นะคะเพราะว่าอันนี้ต้องเป็นเรื่องของสุขภาพ
ก็ดูสถานที่แล้วล่ะต้องดูสถานที่ดู
ใช่ใช่นะคะ
ก็แล้ววัตถุดิบแล้วล่ะอย่างนั้นนะ
เพราะถึงเวลาแล้วเนี่ยท้องเสียไม่เข้าใครออกใคร
อืม
แล้วก็ไม่ได้แปลว่ารักษาได้ง่ายๆ
อืม
หรือบางท่านบอกว่าไม่เป็นไรท้องเสียส่วนใหญ่เป็นวันสองวันเดี๋ยวก็หาย
อืม
แต่บางคนไม่หายก็มี
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เฝ้าระวังแล้วก็ลองสังเกตอาการดูซึ่งวิธีแก้ปัญหาท้องเสียในปัจจุบันนี้เข้าใจว่าไม่ได้ยากหลายๆท่านก็จะไปซื้อยารับประทานเองหรือบางท่านก็จะมียาติดบ้านอันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยแต่แต่ว่าในช่วงที่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยแนะนำเลยว่าให้พกยาไว้เถอะ
ครับ อืม อ่า ครับ
ในกระเป๋าอย่างน้อยรับประทานได้ทันทีที่มีอาการก็จะทำให้ไม่ต้องพบกับปัญหา
อืม
ท้องเสียที่แบบยืดเยื้อไม่หยุดแล้วก็เชื้อโรคมันเขาเรียกว่าอะไรนะขอให้เรากำจัดเชื้อโรคออกไปให้ได้เร็วที่สุด
เมื่อก่อนสมัยที่ผมเรียนรอดอโอ้ย้อนไปหลายปีมาก
ค่ะ ยังจำความได้ใช่ไหมคะ
เขาจะฮิตมากเลยว่าเวลาไปไปเขาชนไก่รอดอเวลาเขาจะต้องไปเขาต้องไปฝึกเขาชนไก่ใช่ไหมเขาจะเขาจะเอ่อพวกรอดอเนี่ยเขาจะนิยมรับประทานยาที่ชื่อว่าโลโมติล
ค่ะ อ่า อ๋อ
ที่ไม่ให้หยุดการถ่าย
ยาหยุดถ่ายอ่ะถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็บอกว่าอ่ะยาหยุดถ่ายพกเอาไว้
อ่า อ่าเพราะว่าเพราะว่าการที่ไปนอนกลางดินกินกลางทรายที่เขาชนไก่เนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าห้องน้ำต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยนิยมกินมันใช้
อ่า
สำหรับลดอาการท้องเสียได้ไหมหยุดได้ไหม
คือมันก็เป็นยาสมัยก่อนเนาะที่ใช้ในกรณีที่ฉุกเฉินหรือว่า
อ่า โอ้โห เหมือนเหมือน เหมือนผมโบราณโบราณจริงๆว่ะ
ตามภาษาการเรียนรอดอเลยนะคะใช้ในกรณีที่มันฉุกเฉินจริงๆแล้วต้องเดินทางอันเนี้ย
<laughs> อ่า อ่า
รับประทานได้แต่ว่าในแง่ของการรักษาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มันไม่ได้ไปกำจัดเชื้อโรคซึ่งเป็นสาเหตุของการท้องเสียออกไปจากร่างกายเพราะฉะนั้นหลายๆคนทานยาตัวนี้แล้วก็จะยังมีอาการปั่นป่วนมวนท้อง
อืม อ่า อ่าฮะ คืดคลาดคืดคลาดอยู่อืม
แล้วก็ยังปวดท้องอยู่เพราะว่าเชื้อโรคยังอยู่ในท้อง
ครับ อ๋
นะคะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยหนึ่งคือเราไม่นิยมแล้วก็ไม่จำเป็นเราจะไม่ใช้ยาตัวนี้
อ อืม
นะคะส่วนใหญ่เราก็จะอาจจะเป็นยาฆ่าเชื้อแก้ท้องเสียซึ่งต้องทานอย่างน้อย
อืม
สามถึงห้า วัน เพื่อกำจัดเชื้อโรคออกให้หมด
อืม อือฮึอือฮึ
หรือในปัจจุบันก็จะมีทางเลือกในการรับประทานจุลินทรีย์
ครับ
ชนิดดีเข้าไปกำจัดเชื้อโรค
อะฮะ
ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่เหมือนธรรมชาติมากที่สุด
อืม อือฮึ
นะคะ ก็จะเป็นแนวทางการรักษาท้องเสียซึ่งเป็น
มันไม่ใช่ยาใช่ไหมไม่ใช่ยา
ทันสมัยมากขึ้นอ่าไม่ใช่ยา แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางที่เป็นธรรมชาติปลอดภัยเหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุ
อืม อา
นะคะ
พูดแบบนี้ปุ๊บคุณฟังคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าให้กินจุลินทรีย์ชนิดดีต่างๆตอนท้องเสียกินโยเกิร์ตได้ไหม
ได้ค่ะต้องบอกแบบนี้ว่าในกรณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเล็ก
อ๋อได้ใช่ไหม อา
หลายๆคนก็ปรึกษาเออลูกมีปัญหาแบบว่าท้องเสีย ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรบางทีหายาไม่ได้แล้วยาของเด็กเล็กเนี่ย
อืม อาๆๆอ๋อ
คุณหมอไม่จ่ายนะคะ ไม่อยากไม่จ่ายยาฆ่าเชื้อ เพราะฉะนั้นในเด็กเล็กบางคนมาปรึกษาปุ้ยก็จะบอกว่าอาทานโยเกิร์ตได้
อ๋อได้อ๋อทานได้ด้วย
เพื่อช่วยปรับสมดุลคือเอาเข้าไปเพื่อกำจัดจุลินทรีย์ที่แปลกหน้าหรือว่าเป็นเชื้อโรคในท้องของเด็กเนี่ยคือได้เลย
อาๆๆๆๆ
แต่อาจจะน้องอาจจะทานได้แค่ครึ่งกล่องหรืออะไรเงี้ยนะคะก็เป็นอย่างหนึ่งคือเป็นทางเลือกที่ช่วยกำจัดเชื้อโรคได้อย่างเป็นธรรมชาติ
อืม อาๆๆ อาและอีกหนึ่งคำถามที่ผมอยากถามเลย
ค่ะ
เวลาท้องเสียเนี่ยเขาให้ทานเกลือแร่
ค่ะ ถูกต้องเพื่อ
แต่มันแต่เราสามารถทานเกลือแร่ที่มันเป็นแบบออกกำลังกายได้ไหม
อันนี้ไม่แนะนำ
อา
คือต้องบอกว่าเกลือเกลือแร่เนี่ยมันก็จะมีหลายๆสูตรเนาะ และสูตรที่เหมาะสำหรับปัญหาท้องเสียก็ถ้าไปตามหาให้ให้ถามหา
อือฮึ
โอ อาร์ เอส
อา โอ อาร์เอส
นะคะแต่ถ้าเป็นเกลือแร่ของนักกีฬาเขาก็จะมีความเข้มข้นของเอ่อเกลือแร่สูงกว่า
โอเคเคยได้ยิน
โอ อาร์ เอส ที่แก้ปัญหาท้องเสีย
อืม
เพราะฉะนั้น
มันเป็นเกลือแร่ชนิดเดียวกันไหม
คือโครงสร้างของเกลือแร่เนี่ยมันคล้ายกันแต่ว่าความเข้มข้นไม่เท่ากัน
คล้ายกันอืม ไม่เหมาะที่จะ
ซึ่ง ไม่เหมาะที่จะใช้แก้ปัญหาท้องเสีย
ไม่เหมาะ อืม
เพราะว่าบางครั้งทานแล้วอาจจะท้องเสียมากกว่าเดิม
อืม
ความเข้มข้นของแร่ธาตุมันเยอะเกินไป
โอเคก็เลือกเกลือแร่ให้มันถูกกับอาการท้องเสียดีกว่า
นะคะ ใช่แล้วก็จะมีบางคนถามปุ้ยว่าเคยได้ยิน
อืม
ไม่รู้พี่โอ๊ตเคยได้ยินไหม
ครับ
ถ้าตั้งแต่เรียนรอดออาจจะมี
ครับ
ก็คือบางคนบอกว่า งั้นเอาสไปร์
อาอาอา
ใส่เกลือทานแทนได้ไหม
อาอา
ต้องบอกแบบนี้ว่า
อะฮะ
คือเนื่องจาก อ่า โอ อาร์ เอส เนี่ยนะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือ เรารู้สึกจะรสชาติเปรี้ยวหวานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อือฮึ
มันก็จะมีเกลือแร่หลายๆชนิด หลายคนก็เลยบอกว่า งั้นเอาสไปร์ใส่เกลือสิ รสชาติเหมือนเลยอ่า
ทดแทนทดแทนอา
แทนได้ไหม ต้องบอกว่ามันแทนไม่ได้
อือฮึ
แต่ว่าความคิดนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ในบางสถานการณ์ในสมัยก่อนเนาะ
อือฮึ
มันหาไม่ได้จริงๆ
อา
ร้านขายยาสมัยก่อนไม่ได้มีเยอะ หรือว่าอาการท้องเสียที่เกิดขึ้นเฉียบพลันแล้วเราไม่ได้ตามหา
อะฮะ
โอ อาร์ เอส ได้ง่ายๆ
อา
ในอดีตเนี่ยมันก็เลยมี ทางเลือกที่แบบช่วยให้ ไม่เขาเรียกว่าไม่ขาด ไม่ขาด
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
แร่ธาตุอ่ะ
อย่างสไปรท์อ่ะพูดมาเป็นชื่อแบรนด์อะสไปรท์เนี่ย
อ่ะอ่ะ
คือมันหาได้ง่ายกว่า โอ อาร์ เอส อ่ะพูดกันตรงๆอ่าสมัยก่อนอ่ะ
สมัยก่อน ใช่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมัน คือเขาเรียกว่าอะไรอะความรู้มันเยอะขึ้น
อ่า
การตามหา โอ อาร์ เอส ไม่ได้ยาก
ไม่ยากละ
ในร้านสะดวกซื้อมีหมดเลยนะคะ
มีหมดใช่
เพราะฉะนั้นก็อยากให้
มีหมดมีหมด
ใช้ให้ตรงกับโรคซะทีเดียวจะดีกว่าในการแก้ปัญหา
อ่าฮะ อ่า ครับผมอ้าวสรุปความทั้งหมดครับของพอดแคสต์ในอ่า
นะคะ ค่ะ
อ่าตอนนี้นะต้องบอกว่า
อือหือ
เรื่องของอาการท้องเสียมันป้องกันได้นะครับหลีกเลี่ยงได้นะครับเราพอจะมี
ใช่ค่ะ
guideline แล้วนี่นะครับว่าอาหารอะไรที่มันขึ้น top สิบ ของ
ใช่ใช่
สิ่งที่ทำสาเหตุของอาการท้องเสียก็หลีกเลี่ยงซะ
ใช่ที่สำคัญ ที่สำคัญเราวางแผนล่วงหน้า
อ่า
เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราจะไปเที่ยวเราวางแผนล่วงหน้าแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยเรื่องของโยเกิร์ตซึ่งมีจุลินทรีย์ชนิดดีนะคะก็จะบอกว่าแนวทางปัจจุบันเนี่ยการรับประทานจุลินทรีย์ชนิดดีล่วงหน้าอย่างน้อยลดความเสี่ยงในการที่จะไปเจอเชื้อโรคต่างถิ่นแล้ว
อ่าอ่า อ่า
จัดการไม่ได้เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวด้วยจุลินทรีย์ชนิดดีเอาไว้ล่วงหน้าก็จะลดโอกาสเกิดการท้องเสียได้
อ่าฮะ เขาเรียกจัดระเบียบภายในท้องเราก่อน
เออใช่เตรียมตัวก่อนเที่ยวนะคะเตรียมตัวเองไว้ก่อนนะคะ
จัดระเบียบก่อนอ่า นะครับก็ลองนำเอาวิธีนะครับที่ปุ้ยนำเสนอไปใช้กันดูนะครับเพื่อลดโอกาสแล้วก็ลด อาการนะครับเมื่อเราท้องเสียนะฮะอ่ะโอเคขอบคุณปุ้ยมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันด้วยครับหมดเรียบร้อยนะครับสำหรับเนื้อหาสาระของ
ค่ะ
MEGA We Care Podcast ในวันนี้นะครับเดือนหน้าเราจะมาเจอกันเหมือนเดิมแต่จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามครับวันนี้ผมและปุ้ยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mega We care.